สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ รักแรกพบมีจริงไหม พรหมลิขิตมีจริงหรือเปล่า ถ้าหากมัวแต่นั่งรอในบ้าน ใครก็ชวนคุณลงจากคานไม่ได้หรอกครับ ไม่ต้องรอแล้ว มาสร้างรักแรกพบให้กับตัวเองกันเลยดีกว่าครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 เทคนิคทำให้ผู้ชายตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ นำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีเทคนิคแบบไหนกันบ้างนั้น ต้องตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอก ป้อมปราการด่านแรกรอดหรือพังวัดกันที่เปลือกกันก่อนเลยครับ เพราะคงไม่มีใครเห็นปุ๊บแล้วรู้นิสัยกันเลยหรอกครับ ดังนั้นมันดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ หน้าหุ่นต้องพร้อม หน้าเมือกตัวแตกใครเห็นก็ไม่ประทับใจกันหรอกครับ ข้อที่สอง ความสะอาดและกลิ่น ต่อมาก็เป็นเรื่องความสะอาดครับ อย่าให้เขาพูดได้ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม อย่าปล่อยให้มีกลิ่นปาก กลิ่นตัว กลิ่นเท้า รวมไปถึงรักแร้ด้วยนะครับ ใส่น้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ ประจำตัว ให้ตัวหอมน่ากอดเข้าไว้ครับ ข้อที่สาม friendly เข้าไว้ ยิ้มไว้ครับ ยิ้มเข้าไว้ โชว์ทัศนคติดีๆ ให้เขาเห็น ชวนเขาคุยบ้าง อย่างมีมารยาท จะทำให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคน friendly น่าเข้าหา น่าคุยด้วยนั่นเองครับ ข้อที่สี่ ถูกตัวเขาบ้าง เคยได้ยินเรื่อง spark รักกันไหมครับ ผู้ชายกับผู้หญิงเมื่ออยู่ใกล้กัน แถมถ้าหากมีใจให้กัน มันจะดึงดูดให้เข้าหากันเองครับ ถูกตัวเขาบ้างนิดๆหน่อยๆ เพื่อแก้เขิน จะทำให้สนิทกันเร็วขึ้นจริงๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ เทคนิคทำให้ผู้ชายตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เลิศมากใช่ไหมล่ะครับ ลองทำตามกันดูแล้วได้ผลอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ